ชาดา สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ TK Professional Mind วันนี้วันศุกร์เรามาฝึกออกเสียงคำง่ายๆ สั้นๆ สัก 4-5 คำกันดูนะคะสำหรับคำแรกนี่เลย เรื่องของผักนะคะคำนี้บางทีเรามักจะออกเสียงผิดใช่ไหมคะเราอาจจะอ่านว่า vegetable ถูกไหมคะ จริงๆแล้วคำนี้อ่านว่า vegetable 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 ลองออกเสียงดูค่ะ vegetable มี 3 คำ three syllables นะคะ ไม่ใช่ vegetable นะคะ อีกนิดนึง ออกเสียงด้วยกันค่ะ คำนี้อ่านว่า vegetable นะคะ แปลว่าผักนั่นแหละนะคะ คำนี้สังเกตไหมคะว่ามันแบบว่าเออตอนเรียนทำไมไม่สอนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ เพิ่งมารู้ตอนโตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่ะคำที่คล้ายๆกับ vegetable ก็คือคำว่า comfortable ใช่ไหมคะ comfortable นะคะ มาจากคำว่า comfortable นั่นแหละค่ะ แล้วเรา short ลงจริงๆเขาออกเสียงเป็น comfortable นะคะ comfortable comfortable นะคะแปลห้ามอ่านว่า comfortable comfortable อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้อ่านว่า comfortable นะคะ คล้ายๆกับ vegetable ใช่ไหมคะ vegetable นะคะ มีสามพยางค์เหมือนกัน ผ่านไปแล้วสองคำ คำถัดไปง่ายๆคำว่า ถั่วชนิดหนึ่งนะคะ อ่านว่า เนี่ย almond อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า almond นะคะ ไม่ใช่ almond นะคะ almond นะคะ สังเกตไหมตัว L ไม่ออกเสียงค่ะ อ่านว่า almond almond นะคะทำไมเราถึงต้อง silent L มันเป็นกฎของเขาเนาะอ่ะลองดูตัวอื่นที่เขา silent L อีกนะคะ เช่นคำว่า salmon ใช่ไหมคะ ปลาแซลมอนนั่นแหละ เราอ่านว่าแซลมอนนะ จริงๆแล้ว L เนี่ยไม่ได้ออกเสียงอ่านว่า salmon ใช่ไหมคะ salmon นะคะ หรือคำว่า walk ไม่ต้องออก L เนาะก็เป็น W A K เลย walk talk อันนี้ silent L เหมือนกันเนาะคำว่า half ก็เหมือนกันนะคะ half ที่แปลว่าครึ่งเราไม่ได้อ่านว่า half นะคะ ไม่ต้องออกเสียง L silent L เหมือนกันเนาะอ่ะเอาสักอีกสักคำก่อนที่จะเขาเรียกว่าส่งทุกคนเข้านอนสำหรับวันศุกร์วันนี้นะคะคำว่านี่เลยสถาปนิก อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า architecture นะคะ architecture นะคะ Architecture นะคะ ส่วนใหญ่เราจะลืมออกเสียง k กันใช่ไหมคะ จริงๆคำนี้อ่านว่า architecture นะคะ ก็คือลองดูประโยคตัวอย่างกันดูไหมคะ ประโยคตัวอย่าง My brother is an architecture architecture คือเรามักจะลืมออกเสียง k นะคะ architecture นะคะ วันนี้มีคำว่าอะไรบ้างที่เราฝึกกันไปนะคะ คำแรก vegetable คำถัดมา comfortable นะคะ แล้วก็ almond คำสุดท้ายค่ะ architecture นะคะ arch arch นะคะ architecture นะคะ ก็ลองฝึกกันดูสำหรับวันศุกร์นี้ พรุ่งนี้ค่ะ เราจะคุยกันเรื่อง subject verb agreement นะคะ ใช้ verb ยังไงให้สัมพันธ์สอดคล้องกับประธานของประโยคนะคะสำหรับวันนี้ฝาก please เหมือนเดิม กดไลค์แชร์สำหรับวิดีโอของเราด้วยนะคะ I will see you guys tomorrow. Have a good night. ขอบคุณค่ะ ชาดา